สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับผม วันนี้ทางบริษัท mcc Engineering 2011 จำกัดนะครับผม เราอยู่ที่เดอะแกรนด์สแลม เทนนิสคอร์ตนะครับผม แกรนด์สแลมเทนนิสคอร์ตนะครับ อยู่ที่รามคำแหงนะครับผม รามคำแหง 52/2 นะครับ ตรง โจโจ๊กแมนชั่นนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น แทบจะเหมือนเป็น sport complex นะครับผมมีสระว่ายน้ำมีสนามแบด นี่สนามเทนนิสแล้วก็สนามฟิตเนสนะครับผม ทางเราได้ทำการ ทาสีตีเส้นนะครับผมปรับปรุงซ่อมแซมสนามเทนนิสนะครับผม1คอร์ตนะครับผม มาตรฐาน ITF นะครับผมตรงนี้ระดับ 3 เลยนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเคยดูคลิปนะครับ ตั้งแต่วันแรกๆเราก็ทำการรื้อพื้นเดิมนะครับ ไอ้ส่วนที่หลุดล่อนออกทั้งหมดแล้วก็เราก็ทำการ surface ใหม่นะครับด้วย soft base และหลังจากนั้นเราก็ทำการปาดสีนะครับผม ทั้งหมด ตรงนี้ ก็ ค่อนข้างนะครับผม ค่อนข้างจะได้ คุณภาพที่กำหนดไว้นะครับตรงนี้ นะครับบริษัท mcc Engineering 2011 จำกัดนะครับผมเรารับสร้างนะครับรับปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็ ทาสีตีเส้นสนามกีฬาไม่ว่า indoor outdoor ทุกประเภทนะครับผมด้วยมาตรฐานสากลของกีฬานั้นๆแล้วก็คุณภาพของตัวสนามที่เราทำ เราทำให้ได้มาตรฐาน มากที่สุดนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าได้ มีสนามที่มีคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานสากลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะใช้บริการเรายินดีนะครับ ทางเราไม่ได้คิดราคาแพงอย่างที่คิดนะครับผมเรา เอาไว้ก็ได้ไม่เอาไว้ก็ได้นะครับเราก็จะทำงานเล็กงานใหญ่เราก็รับทำทั้งหมดนะครับผม เรื่องราคาคุยกับทางเราได้นะครับทางเรายินดีมากๆนะครับ สนใจติดต่อนะครับที่ 080 297 5850 หรือ Line ID ก็ตัว MRHON Mr. Hon นะครับตัวเล็กหมด นะครับผม ติดต่อมาได้นะครับผมช่างนบนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ